สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสเกลโครมาติกนะครับแบบที่2นะครับเป็นแบบที่ ทะแยงนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผมเล่นอย่างนี้นะ ค่อนข้างยากนะครับขนาดผมเล่นมานานแล้วสักพักผมก็ยังเล่นไม่ค่อย ถูกเลย <laughs> ต้องใช้สมาธิครับเพราะว่าถ้างั้นเราจะหลงเฟดนะครับผม หลักๆก็คือเล่นอย่างนี้แหละ1 2 3 4แต่ว่าพอสายถัดมาเราจะขยับมา1เฟดด้วยนะครับผม อย่างตอนแรกเฟด นี้เนาะเฟด1สาย6ทางปิกก็เหมือนเดิมนะครับผมลงขึ้นลงขึ้นนะครับผม มันจะมาจบเฟดนี้พอดีนะครับผมเฟดที่ นิ้วก้อยจะอยู่ที่เฟด14นะครับ แนะนำว่าให้เล่นช้าๆชัดๆนะครับผม มือใหม่ก็อย่าเพิ่งไปเล่นกับเมโทรโนมเลยครับเล่นให้มันแบบ คล่องๆก่อนนะครับผมเมโทรโนมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปฝึกก็ได้ นะเมโทรโนมก็คือเครื่องเคาะจังหวะนะคลิปที่แล้วลืมบอก ก็เล่นไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมทีนี้ก็ลองไล่กลับดูนะครับ เล่นไล่ไปใหม่นะ ยังจะไล่ผิดได้เลยนะเอาใหม่นะ ถ้าเราไล่ถูกนิ้วเราก็จะลงบล็อกพอดีครับมันจะเหมือนพีระมิดนะครับนึกภาพออกไหมไล่ลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้ พอลงก็จะต้องลงมาอย่างนี้แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เป็นทั้งการฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกกำลังนิ้วด้วยนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วคลิปที่แล้วนะครับว่าการเล่นอย่างนี้เนี่ยมันจะได้เรื่องของการ ซิงโครไนซ์นะครับก็คือความสัมพันธ์ของมือซ้ายและมือขวา นะครับสเกลทุกอันแหละถ้าเราเล่น ถ้าเราเล่นไล่สเกลเล่นไล่อะไรอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยมือมันจะสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์ก็คือเวลากด กับเวลาดีด เนี่ยนะครับผมมันก็จะได้ตรงนี้นะครับผมงั้นก็ลองไปเล่นแบบฝึกหัดพวกนี้ดูที่ผมให้ไปดู เพราะว่าคลิปที่แล้วเราเล่นโครมาติกอย่างนี้เนาะไล่ขึ้นไล่ลงเนาะ คลิปนี้ก็ลองอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกนะ ลองไปฝึกกันดูนะครับมันสนุกดีครับ สวัสดีครับ